ให้เป็นนะคะที่จะร่วมใน
ได้กำหนดเป็นนโยบาย ในการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ปลูกฝันอุดมการณ์เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในกลุ่มผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในโอกาสวาระเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้สำนักงานกพได้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณสำหรับคณะรัฐมนตรี ข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง และผู้บริหารหน่วยงานของรัฐเป็นประจำทุกปี ในการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณและจัดให้ข้าราชการ หนึ่งร้อยห้าสิบหก สำนักงานกพได้กำหนดจัดพิธีถวายสำหรับคณะรัฐมนตรีข้าราชการระดับสูง และผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานของรัฐณ สโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดีรังสิต และให้ส่วนราชการและที่ตั้งของแต่ละส่วนราชการตามเวลาที่เหมาะสม เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาที ณ ห้องประชุมจอมพลป.พิบูลสงคราม สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน โดยรัฐมนตรีว่าการ
ขอกราบเรียนเชิญ ท่านปลัดกระทรวงแรงงาน ได้ลงมาเป็นประธาน
เดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายธีรศักดิ์สุคนธชาติ ปลัดกระทรวงแรงงาน ในนามของข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงาน ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายพระพรชัย และถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติ และของปวงชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ทรงยึดมั่น สืบสานพระราชปณิธาน ที่จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม สมตามพระบรม ราชโองการ ตลอดมา จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์และเกิดความผูกพัน ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประสบนิกรชาวไทยอย่างแน่นแฟ้น และเจ้าหน้าที่ทั้งหลายตั้งจิตพร้อมอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานถาพรในอายศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญร่มฉัตร ปกเกล้าเหล่าประสบนิกร ตลอดจีรัติกาล
ข้าพระพุทธเจ้า
นายจิรศักดิ์สุคนธชาติ
นามการขาวนาค
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และของประชาชน
และของประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แห่งแผ่นดิน
ดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ จากนี้ไปท่านประธานในพิธีและ ข้าราชการกระทรวง
ศิลปินครองศาสตร์ครองศิลป์การดนตรี ร้อยรองบทกวีซึ้งกมล ตราบฟ้า ฟ้า ครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นไม้ยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย เรื่องเรื่องของกีฬา
ถวายความเคารพค่ะ ท่านที่เคารพคะ ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ท่านอธิบดีและข้าราชการกระทรวงแรงงานทุกกรมกอง ขอให้